สวัสดีฮะวันนี้กลับมาพบกับผมตี๋น้อยจากโชว์รูมตี๋รถสวยอีกแล้วนะวันนี้ผมพาเพื่อนๆพี่ๆมาดู Toyota 2.4 Legender ปี 2022.3 คันนี้รถเจ้าของมือเดียวแท้ๆรับประกันแน่นๆจุกๆจากโชว์รูมตี๋รถสวยไปเลยเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านหน้าก่อนเลยดีกว่านะว่ามีอะไรบ้างคร่าวๆด้านหน้านะกระจังหน้าเป็นสีดำสวยงามโดดเด่นสไตล์ Legender มีกล้องหน้ามาด้วยนะรถมีกล้องหน้าด้วยโลโก้ Toyota อย่างชัดเจนมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ด้วยนะครับผมไฟ LED ส่องสว่างทั้งไฟเลี้ยวไฟส่องสว่างคู่หน้ามาแล้วนะฮะรถ body หลักเป็นสีขาวนะครับโทนตัดดำรายละเอียดเพิ่มเติมมีอะไรบ้างตามผมมาเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างรถกันเลยดีกว่า เรามาดูที่ยางแม็กกันเลยดีกว่าของเดิมจากโรงงาน Toyota ตีแบรนด์มาเลยขอบ 18 และมีขอบซุ้มล้อเล็กๆนะสีดำสวยดุดันในส่วนของกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าได้แล้วนะฮะมีไฟเลี้ยวติดกระจกมองข้างด้วยนะฮะที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะฮะมีกล้องด้วยนะฮะมีกล้องมันต้อนอยู่มีทั้งด้านซ้ายด้านขวาเลยนะเวลาเราตีไฟเลี้ยวเราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยนะมันจะมีวิสัยทัศน์ช่วยดูก็คือเป็นกล้องดูจากจอทีวีด้านในรถนะฮะนะครับไม่ธรรมดาบันไดขึ้นนะรถคันนี้เป็นรถยกสูงมีบันไดขึ้นส่วนประตูเนี่ยเป็น keyless แล้วนะฮะนะเป็น keyless แล้วนะครับดีนะฮะ มี roll bar มาให้เพื่ออนาคตเพื่อนๆจะบรรทุกสัมภาระด้านบนเพิ่มเติมได้นะไม่จำเป็นต้องเอาของใส่ในรถนะมี roll bar ติดแท่งใส่ของเพิ่มเติมได้นะครับคร่าวๆของด้านข้างรถก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมในส่วนของการดูด้านข้างว่ารถเคยโดนชนข้างมาหรือพลิกคว่ำมาหรือเปล่าด้วยนะฮะมาดูกันดีกว่ามาด้านข้างนะฮะเราจะพาดูกันด้วยว่าถ้ารถโดนชนข้างมามันจะดูกันตรงไหนนะแต่คันนี้ไม่มีการโดนชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนเปิดประตูมานะครับในรถยนต์เนี่ยทุกคันเนี่ยด้านข้างจะมียางกันไว้อยู่เราสามารถเปิดยางดูได้นะเราสามารถเปิดยางดูได้นะฮะมันจะเป็นเม็ดอาร์คครับเม็ดกลมๆเม็ดกลมๆเนี่ยนะมันคือรอยเชื่อมจากโรงงานหุ่นยนต์ที่เขาเชื่อมแผ่นเหล็กมารถที่เคยโดนชนข้างมาหรือพลิกคว่ำมาเวลาเอาไปทำฮะเม็ดตรงนี้จะหายไปเลยเกลี้ยงเลยนะจะไม่มีนะเปิดดูได้หมดนะครับรถมือสองต้องดูโครงสร้างสำคัญนะครับอันนี้คือการดูด้านข้างว่ารถเคยชนหนักมาหรือเปล่าแต่สำหรับใครที่ดูไม่เป็นไม่ต้องกังวลใจไปโชว์รูมตี๋รถสวยรถมือสองมีรับประกันจากบริษัทกลางที่ธนาคารชั้นนำเนี่ยเอามาตรวจสอบรถของเรานะครับว่ารถของเรานั้นเคยมีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อมาไหมไม่แท้หรือน้ำท่วมมาก่อนหรือเปล่าถ้าเกิดบริษัทกลางมาตรวจสอบพบว่ามีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมรถคันนั้นจะไม่ได้การการันตีนะครับจากบริษัทกลางแต่รถในโชว์รูมของตี๋รถสวยทุกคันได้รับการการันตีมีใบ certificate หรือใบรับรองออกให้ทุกคันนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆออกรถไปนะฮะและเพื่อนๆเอาไปตรวจเข้าศูนย์โตโยต้าและศูนย์โตโยต้าบอกว่ารถคันนี้เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมมาก่อนนะบริษัทกลางตรวจสอบตกหล่นบริษัทกลางที่ตรวจสอบแล้วออกหนังสือรับรองให้นะจะยินดีคืนเงินให้เพื่อนๆเลย 100% คืนเงินให้ทุกบาทเลยนะครับ มั่นใจได้เลยว่าโชว์รูมของเรารถทุกคันมีคุณภาพ มีการการันตีเราไม่ได้การันตีเอง ธนาคารชั้นนำเอาบริษัทกลางมาตรวจสอบรถของเรานะครับผมมีใบรับรองให้ และอย่างหนึ่งเรามีรับประกันรถของเราเนี่ยมีการซ่อมศูนย์ 2 ปีถึง 20,000 โล ผมตีน้อยรับประกันให้เพื่อนๆเลยทุกคัน เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายของ Fortuner Legender คันนี้กันต่อดีกว่าว่ามีอะไรบ้างตามกันมาเลยครับ มาเรามาดูด้านท้ายของเจ้า Toyota Fortuner 2.4 Legender คันนี้ดีกว่า ด้านท้ายก็ไม่มีอะไรมากนะ มีกล้องมองท้ายมาให้ มีเซ็นเซอร์นะครับ เวลาเราถอยหลังมาแล้วมันจะโดน มันจะชนอ่ะกำแพงชนมอไซค์หรือชนรถที่จอดอยู่ด้านท้ายอ่ะ เซ็นเซอร์มันก็จะทำงานดังปี๊บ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 นะฮะ ไฟท้าย ไฟเบรก ไฟเลี้ยวเป็น LED แล้วนะครับ โลโก้ Fortuner เป็นสีดำ แล้วก็มีแถบด้านซ้ายที่เขียนว่า Legender บอกว่าคันนี้เป็นเครื่อง 2.4 Legender รถคันนี้เป็นรถมือเดียว รถปี 2022.23 ไมล์แท้ๆ 44,000 กิโลอย่างที่บอกว่า ถ้าเกิดมีการตรวจสอบว่าไมล์ไม่แท้ เอารถมาคืน บริษัทกลางที่ตรวจสอบยินดีคืนเงิน 100% ด้านท้ายประตูเปิดอัตโนมัติอีกต่างหาก สมราคานะครับรถ7ที่นั่งพับเบาะได้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดด้านในมีอะไรเพิ่มเติม เราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าตามผมมาเลย เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันภายในกันบ้างดีกว่านะฮะ เรามาเริ่มที่พวงมาลัยก่อนเลยดีกว่านะ คนขับต้องเจอแน่นอน มี full multifunction เลยนะครับ ด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นการเล่นเกี่ยวกับเครื่องเสียงโดยเฉพาะนะ มีเพิ่มเสียงลดเสียง มีรับสาย มีเปลี่ยนโหมดวิทยุ FM กดรับสายวางสายนะ เอามือถือเชื่อมต่อกับบลูทูธได้ ส่วนด้านขวานะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับฟังก์ชันใช้งานหน้าปัดนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์นะฮะ เปลี่ยนโหมดดูเลขไมล์ปรับโหมดได้นะฮะ setting ได้นะครับ และมี Cruise Control อยู่ด้านหลังพวงมาลัยด้านซ้ายนะ คือปรับ Cruise Control ได้ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้แต่เราสามารถเล่นเป็นเหมือนเกียร์ manual ได้ด้วย เพิ่มเกียร์ลดเกียร์ด้านท้ายนี้ได้นะครับ ระบบ Start นะฮะเป็น Push Start Start Stop Energy กระจกปรับไฟฟ้านะฮะ4 บาน เบาะหนังทั้งคัน ปรับไฟฟ้าคู่หน้า หน้าจอเนี่ยจะเป็นหน้าจอ LED แอร์เป็น Air Digital LED แล้วนะ มี Eco Mode มีโหมดการลื่นไถลนะฮะ ฟังก์ชันมาครบมาเต็ม มีเปิดท้ายรถจากด้านในคนขับด้วยนะ เราสามารถกดจิ้มเปิดท้ายรถคนขับได้ด้วยนะครับ เผื่อบางทีมีคนจะยกของใส่ท้ายรถ เราขับรถอยู่เราขี้เกียจลงไป เราก็กดเปิดท้ายแล้วก็อ้าวเอาของมาใส่ได้เลยนะ ง่ายๆ สบายๆ ระบบเครื่องเสียงเนี่ยมีลำโพงด้านหน้าแล้วก็ตรงประตูด้วยนะครับ เป็นลำโพง surround รอบคันลำโพงเครื่องเสียงของ Fortuner นี่ดีมากเลยนะ และอีกอย่างหนึ่ง แอร์ราว3แถวนะครับ ฟังก์ชันภายในนี่จัดเต็มจริงๆนะครับ มี USB ชาร์จของมีที่ใส่แว่นตากันแดดนะครับ ส่วน กระจกเนี่ยเป็นกระจกแต่งหน้านะครับ2บานนะครับมีไฟด้วยนะฮะให้ทั้ง2บานเลยทั้งคนนั่งคนขับนะเราสามารถเปิดกระจกมาแล้วมีไฟส่องสว่างมาที่หน้าแต่งหน้าได้นะครับเนี่ยแต่งหน้าแต่งอะไรครับได้เลยฟังก์ชันการใช้งานภายในสะดวกสบายและอีกอย่างหนึ่งที่โชว์รูมมีให้สำหรับรถคันนี้ก็คือ 1 มีกุญแจสำรองนะฮะรถราคาขนาดนี้ต้องมีกุญแจสำรองให้มี book service มี book service ให้ตรวจสอบได้เลยนะว่ารถคันนี้ เข้าศูนย์มาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะครับมี book service ให้ไมล์แท้แน่นอน มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวทุกอย่างให้หมดพร้อมขับ พร้อมการรับประกันซ่อมศูนย์ 2 ปีถึง 20,000 กิโล มีอะไรเข้าศูนย์บริการโตโยต้าใกล้บ้านท่านได้เลย 77 จังหวัดนะจ๊ะ เป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้า Toyota 2.4 Legender ปี 2022.23 คันนี้ ถูกใจเพื่อนๆไหมถ้าถูกใจสนใจนะฮะ สามารถทักใต้คอมเมนต์เข้ามา ส่วนราคาและรายละเอียดของรถรุ่นนี้นะ เพื่อนๆ พี่ๆ กดดูได้ใต้คอมเมนต์เลย หรือใต้ description เลยนะครับ เราจะอัปเดตราคาเรียลไทม์ให้เพื่อนๆดูตลอดเวลาเลยนะครับ